สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง วันนี้วันหยุดทุกคนก็คงจะอยู่บ้านสบายๆกันนะคะ พักผ่อนวันหยุดอีกหนึ่งวันที่เมืองไทย เมืองไทยนี่เป็นประเทศที่โชคดีมากเลย เพราะมีวันหยุดเยอะมาก ที่ออสเตรเลียนะคะ ทั้งปีเนี่ยประมาณแค่ 20 วันเต็มที่ที่เป็นวันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นใน1ปีเนี่ยก็มีวันหยุดประมาณเต็มที่ 20 วันเอง ก็ค่อนข้างที่ จะทำให้เราไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่ที่เมืองไทยหยุดอีกแล้ว วันหยุดอีกแล้วเหรอนี่อะไรแบบนี้ค่ะ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในเพจนะคะว่าเสียงโอเคไหมนะจ๊ะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ เอาล่ะค่ะ ก็วันนี้วันหยุดทุกคนก็น่าจะสบายดีนะคะ สวัสดีค่ะพจน์กวิน เป็นยังไงบ้าง เตรียมสอบภาษาอังกฤษ เห็นอยากได้ทุนต้องเตรียมสอบภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าทำ placement test แล้วก็ลองสอบดูว่าภาษาอังกฤษเราอยู่ที่เลเวลไหนนะคะ เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพี่ยดาที่เพจ Eden Student Service ค่ะ วันนี้ไม่ลืมเปิดไมค์ <laughs> ไม่ลืมปิดไมค์เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหม ขอโทษทีนะคะ คราวที่แล้วไลฟ์แล้วลืมปิดไมค์ต้อง2นาที ก็ทำให้น้องๆหลายๆคนทักมาว่าไม่ได้ยินเสียง แต่วันนี้พร้อมมากเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้วันหยุดที่ประเทศไทย แต่ที่ออสเตรเลียไม่ได้หยุดทำงานเป็นปกติ แต่ว่าพระจันทร์สวยมากเลย เพราะเพิ่งแอบไปดูพระจันทร์มานะคะ ตอนนี้ก็ 6:20 แล้วที่ออสเตรเลียก็มืดแล้วล่ะค่ะ พี่อาราเนี่ย มีคำถามจากน้องๆล้นหลามมากเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีเดน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่อารานะคะ แล้วก็พยายามไล่ตอบ แล้วก็อยากให้น้องๆช่วยกันกรอก Google Form เพื่อที่จะได้เห็นว่า เอ้ย ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เอาละ เอ้ย เห็นไหมอะ ทำไมมันมืดไปหรือเปล่า โอเค เห็นแล้ว นะคะ เอาล่ะ ถ้าเสียงไม่ดีฝากบอกด้วยนะคะ เอาละ ฮะ ค่ะ โอเค พระจันทร์เต็มดวงค่ะ สวยมากเลย อย่าลืมออกไปดูนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าคืนนี้จะมีราศีอมจันทร์ ราหูอมจันทร์ด้วยค่ะ ก็ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมพลาดนะคะ ที่ออสเตรเลียประมาณ 3 ทุ่มก็อีก 3 ชั่วโมงเนาะ น่าจะเริ่มทำราศีอมจันทร์ เริ่มมีการราหูอมจันทร์เกิดขึ้นค่ะ เอาละวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือมีน้องๆถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียเยอะมาก เยอะมากๆ ไม่แบบเป็นประวัติการเลยของการกระแสของการย้ายประเทศเนี่ยทำให้มีน้องๆหลายๆคนที่อยากมาเรียน รวมทั้งหลายๆคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลาออกที่ประเทศไทยแล้วมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะคะ ก็เลยทำให้มันมีปัจจัยว่าเฮ้ย เราควรเตรียมตัวยังไงล่ะ ถ้าเราอยากมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็เลยอยากที่จะแชร์ตรงนี้กับน้องๆหลายๆคนค่ะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อน เอาละ นี่เลยนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้กับทุกคนเห็นว่า เฮ้ย การมาเรียนต่อประเทศออสเตรเลียเนี่ย มันไม่ได้ยากนะสำหรับการมาเรียนต่อ แต่มันมีปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ย จะได้วีซ่าที่มาเรียนต่อ คือการมาเรียนต่อเนี่ย ใครๆก็มีเงินก็มาเรียนได้ถูกไหม หลายๆคนก็แบบ เอ้ย หนูมีเงิน หนูพร้อมที่จะมาเรียน มาเรียนได้ไหม มาได้นะคะ แต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นๆที่จะทำให้เราต้องขอวีซ่าแล้วก็ได้วีซ่าที่ประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะให้น้องๆเริ่มต้น checklist กันก่อนว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากไปเรียนต่อประเทศออสเตรเลียเนี่ย อะไรที่มันจะทำให้เราได้วีซ่าที่ประเทศออสเตรเลียง่ายๆ ยิ่งอย่างแรกเลยที่เราจะเริ่มกันวันนี้ก็คือเรื่องของอายุนะคะ ยิ่งอายุน้อย ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะทำให้วีซ่า ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังอยู่ในวัยเรียนแล้วพร้อมที่จะมาเรียนต่อนะคะ โอกาสดีมากก็คือให้รีบมาเรียนตั้งแต่อายุน้อยๆ ประเทศออสเตรเลียสามารถทำวีซ่านักเรียนมาได้ตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะคะ คือเมื่อเราอยู่ 6 ขวบเนี่ย เราสามารถเตรียม มา เรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียได้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนแล้วอยากให้ลูกมาเรียน ก็คือต้องเริ่มที่ 6 ขวบนะคะ ยิ่งอายุน้อยเนี่ยยิ่งทำให้วีซ่าง่ายอย่างหนึ่งละแต่พอเราอายุเยอะแล้วเนี่ย หลายๆคนที่ทักพี่ยดามาเนี่ยอายุอยู่ในวัย 30 ขึ้นไปนะคะ ก็มีคิดว่ามีประมาณ 30-40% เลยที่อายุ 30 ขึ้นไป ถามว่าทำไมพี่ยดาถึงบอกว่าเฮ้ยบางทีถ้าเราอยู่ในวัย 40 35 40 42 43 เนี่ย เราต้องมาถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรนะคะ คือถ้ามาเพื่อมาเรียนเนี่ย จริงๆวีซ่านักเรียนสามารถทำได้จนถึงอายุ 55-60 เลยค่ะ เต็มที่แม็กซิมัมนะคะ แต่ว่าที่ทำไม เขายัง ที่พี่ทางทีมของพี่ยดาอาจจะทักไปว่าเฮ้ยน้องคะถ้าอายุเยอะเนี่ย แนะนำว่าอาจจะต้องดูก่อนไหมว่าหรือว่าเราจะควรจะทำเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไหมที่จะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียเพราะว่ามันมีเหตุผลค่ะ การที่เราอายุเยอะแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆตัวที่จะช่วยในการทำให้วีซ่าเราเนี่ยได้ง่ายหรือยาก เพราะฉะนั้นการที่ถ้าอายุเยอะแล้ว seriously ว่าอยากจะมาเรียนจริงๆคือมีความตั้งใจว่าอยากจะมาเรียนจริงๆแนะนำว่า บุ๊กบอกกับทางทีมงานกับของพี่ยดาได้เลยว่า เขารบกวนขอบุ๊กที่จะคุยกับพี่ยดาโดยตรงเพราะว่าถ้าอายุเยอะเนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบเอกสารค่อนข้างเยอะนะคะถ้าน้องที่อายุต่ำกว่า30อันนี้ไม่ยากแหละถ้าอายุต่ำกว่า30นะคะไม่ยากเลยคือตั้งแต่6ขวบถึง30เนี่ยทักมาได้เลยค่ะอันนี้ไม่ยากถ้าจะมาวีซ่าแต่ถ้า35ขึ้นไปพี่ยดานะว่า ขอแนะนำให้นัดเข้ามาคุยกัน คือถ้าซีเรียสที่จะอยากมาเรียนจริงๆ แนะนำให้มาคุยกันเป็นการส่วนตัว เพราะว่า เอกสารมันค่อนข้างต้องมานั่งเช็ค background กันเลยล่ะค่ะว่า เฮ้ย you ทำงานอยู่หรือเปล่า จบอะไรมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ข้อต่อไป เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยในการ checklist ตัวเองนะคะ ว่าเราอยากมาเรียนต่อวีซ่าออสเตรเลียแล้วจะทำยังไงให้วีซ่าเราผ่านก็คือเรื่องของอายุนั่นเอง ถ้าอายุยังน้อยอยู่รีบมาเลยค่ะ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งทำให้เรามีโอกาสดีนะคะ แล้วอย่าลืมว่าการต่อวีซ่าที่เป็น permanent resident ก็คือการย้ายมาเป็น PR ของประเทศออสเตรเลียพลเมืองถาวร ส่วนใหญ่แล้ววีซ่าทุกตัวที่จะทำด้วย skill เนี่ย ต้องอายุ 45 ไม่เกินนะคะ คือถ้าเกิน 45 ไปแล้วเนี่ย ยากแหละที่จะทำเป็นตัว skill วีซ่ามันมีทางนะ โอเค ไม่ใช่แปลว่าไม่มีทางทุกอย่างมีทางของมัน แต่ถ้าเกิน 45 ไปแล้วเนี่ย จะขอเป็นพลเมืองถาวรค่อนข้างยากแหละ เรื่องพลเมืองถาวร ใครมีคำถามนะคะ วันศุกร์นี้ พี่อาดาเนี่ยอยู่บริสเบน พี่จอนเจ Migration อยู่วงกอง เราไปเจอกันที่ซิดนีย์วันศุกร์นี้นะคะ แล้วก็เอาคำถามไปเลยค่ะ เอาคำถาม list ไปให้พี่จอนเลยว่า พี่จอนขามีคำถามมาเยอะมาก แต่เราเนี่ยเป็น education consultant เราทำเรื่องเรียนเป็นหลักๆ แต่เรื่องของ skill พวกนี้ค่ะ ต้องปรึกษา migration agent นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากบอกน้องๆว่าคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานนะคะ ส่งโพสต์มาได้ ส่งเป็นคำถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ list แล้ววันศุกร์นี้จะไปถามพี่จอนให้จะได้ชัดเจนกับน้องๆว่าเฮ้ยเมืองไหนเปิดเท่าไหร่ต้องเก็บประสบการณ์วิชาชีพนี้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ใครมีคำถามเขียนคำถามมาได้เลยเอาละกลับมาเรื่องที่ checklist ของเราต่อ เรื่องที่2นะคะ คือวุฒิการศึกษา คือ1พออายุน้อยแล้วไม่ใช่แปลว่าหนูอายุ18แต่หนูหยุดเรียนหนังสือมาตั้งแต่อายุ13อะไรแบบเนี้ยหรือว่าหนูอายุ25แต่หนูไม่ได้เรียนหนังสือมาตั้งแต่อายุ16อันนี้ไม่ดีนะ วุฒิการศึกษาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจบม.6 ม.3 มหาลัย คือจบอะไรก็ได้ แต่ว่าระหว่างที่เราจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย พี่อาดาแนะนำว่าไม่ควรหยุดเรียนมาเกิน 5 ปี สมมุติว่าน้องจบมหาลัยที่อายุ 24 29 เนี่ย ต้องบอกนะว่า 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรอยู่ อย่างบางคนเนี่ยมันเลยกลับมาที่เรื่องของอายุ ถ้าอายุ 40 แล้วอยากมาเรียน แต่เราเรียนจบมหาลัยตั้งแต่อายุ 24 แบบนี้ค่ะ เขาจะต้องมานั่งถามว่าคุณทำอะไรมาบ้าง ทำไมอยู่ดีๆคุณถึงอยากมาเรียน อันนี้มันเป็นเหตุผลที่เราถึงต้องมาคุยกันว่าในกรณีหลายๆคนเนี่ย ว่างงาน หรือว่าเพิ่งออกงานมาจากช่วงโควิดอะไรแบบนี้ค่ะ เราถึงแนะนำน้องๆว่าเฮ้ยอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง ให้ไปหาอะไรทำ ถ้าใครดูคลิปพี่อาดาอยู่พี่อาดาจะบอกเสมอว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง ถ้าตกงานว่างงานอยู่ให้หาอะไรทำ เช่นไปลงเรียนคอร์สสัมมนาวิชาชีพ เรียนออนไลน์ คือทำอะไรก็ได้ที่มีหลักฐาน ไม่ใช่ทำอะไรแล้วบอกเฉยๆ แต่ว่าไม่มีหลักฐานนะ คือน้องก็ต้องเขียนออกมาว่า เฮ้ยเนี่ยหนูว่าออกงานมาจากโควิด ก็เลยรู้สึกว่ามาเรียนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการทำอาหาร ก็มีการโชว์ให้ดูเลยว่าเราสมัครคอร์สนี้เราเรียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไปลงเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ ก็มีใบเสร็จที่เราสมัครเรียนการทำเรียนออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะหรือมีใบ certificate ว่าได้ผ่านการอบรมหลักสูตรนี้นี่นี่อะไรแบบเนี้ย คือทำตัวเองให้ไม่ว่างอะค่ะ แบบ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ คือวุฒิการศึกษาสมมุติว่าน้องจบกศนอะไรแบบเนี้ย คือหลาย ๆ คนที่บอกว่ากศนเนี่ยไม่ใช่ที่เขาไม่รับนะคะ คือเขาต้องตรวจเอกสารค่อนข้างแน่นว่ากศนเนี่ย บอกตรงๆ มันปลอมกันเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันปลอมกันเยอะเนี่ย มันเลยทำให้โรงเรียนที่นี่เขาตรวจสอบค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นกศนเนี่ยค่อนข้างยากในการยื่นวีซ่า แต่ถ้าเรามั่นใจว่า เฮ้ย เราจบกศนจริงๆ เรามีความตั้งใจจริงๆ เนี่ย ฉันทำงานมาตลอดเลย มีเอกสารค่อนข้างดีเลยตลอด แบบนี้มาคุยกันเราช่วยได้ ถ้าเราจะอยากจะช่วยนะคะ แต่ว่าอยากให้น้องๆ มั่นใจว่าตัวเองชัดเจนว่าอยากมาเรียนจริงๆ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างประสบความสำเร็จให้กับตัวเอง หรือการต่อยอดตัวเอง อันแบบนี้ทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ วุฒิการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้น 1 อายุยิ่งน้อยยิ่งดี 2 วุฒิการศึกษาคือไม่ควรเรียนจบ แล้วก็อยู่ไปทำอะไรมาเกิน8เกิน 5 ปีแล้ว บางคนเนี่ยไปเรียนตรีแล้วไปทำงาน 3 ปีกลับมาเรียนโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบพวกนี้มันยังมีแบบดู intention ว่าเราอยากมาเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะเราเป็นคนที่รักการเรียนมาตลอดอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะทำให้เราได้วีซ่าง่ายนะคะ อันต่อมา อันที่ 3 นะคะ ก็คือเรื่องของ bank statement หลายๆคนอาจจะบอกกับพี่ยดาว่า เฮ้ย พี่ยดา มีหลายๆคนบอกว่าเราเป็น level 2 แล้ว เราไม่จำเป็นต้องโชว์ bank statement เยอะขนาดนี้ได้ไหม คือเขาไม่ได้บังคับ แต่เขามีสิทธิ์ขอได้ เพราะฉะนั้นพอเขาไม่ได้บังคับ แต่เขามีสิทธิ์ขอได้เนี่ย เราเลยอยากให้ทุกคนเตรียมตัวไว้นะคะ ว่าควรจะมี โอ้ มีคนเข้ามาหานะคะ ฮัลโหล
I need to new iPad.
เหรอคะสวัสดีครับก่อน
I want a TV.
อ้าว เด็กชายเบนสวัสดีครับก่อนครับ
คะ
สวัสดีครับ หนูจะเอาอะไรครับ กินข้าวมาหน้าเลอะเลยครับ
I want TV.
โอเค ก็บอกป๊าป๊าให้ป๊าป๊า turn off นะคะ ไปหาป๊าป๊านะคะ โอเค ขอโทษที มีคนเข้ามาขัดจังหวะวันนี้ ช่วงนี้6 โมงเย็นกว่าแล้วนะคะ ก็อยู่ที่บ้าน ก็มีเด็กเข้ามากวน อ่ะ กลับมาที่เรื่องของ bank statement เราอยู่ level 2 เราอาจจะไม่จำเป็นต้องโชว์ bank statement เวลา immigration เขาจะเขียนในเว็บไซต์ บางคนบอกว่า นี่ไงพี่ยดาใน immigration เว็บไซต์บอกว่า พอเราอยู่ level 2 เราอาจจะไม่จำเป็นต้องโชว์ bank statement แต่โรงเรียนนะคะส่วนใหญ่แล้วบางโรงเรียนเนี่ย ถ้าเป็นโรงเรียนที่อยู่ level 1 นะ เขาจะขอดู bank guarantee ก็คือหน้า bank statement ว่าเรามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ เรื่อง bank guarantee เราเคยคุยกันแล้วเนาะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นของเราคนเดียว มันอาจจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าจะเป็นของ ญาติที่อยู่ในเครือญาติเดียวกันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องถ่ายเงินมาไว้ที่บัญชีของเรา อยู่ที่บัญชีเขา เราแค่ให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณลุง คุณป้า อย่างเงี้ยนะคะ ไปที่หน้าแบงก์แล้วบอกว่า คุณลุงขาช่วยไปขอ bank guarantee ที ธนาคารเขาจะปริ้นออกมาให้ เขียนว่าอ๋อคุณลุงชื่อนี้ ต้องการมีจุดประสงค์ที่จะสปอนเซอร์น้องคนนี้ ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย เขามีเงินอยู่ในบัญชีเท่านี้ออสเตรเลียนดอลลาร์อย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง เราก็แค่เอาใบนั้นใบเดียวมา ถ้าจำไม่ผิดธนาคารคิด 200 แค่เอาใบนั้นมาแล้วเอามาสมัครเรียนเนี่ย เราอาจจะต้องส่งให้โรงเรียนดู เพราะบางโรงเรียนเนี่ยเขาขอดูนะ เพราะว่าเขาอยากเห็นว่านักเรียนเนี่ย มีความสามารถที่จะสามารถมาเรียนต่อได้จริงๆไหม มันก็อาจจะมีบางโรงเรียนที่เขาไม่ขอ ก็พวกโรงเรียนที่แบบขนาดเล็ก หรือว่าไม่ได้แบบซีเรียสอะไรแบบเรื่องของการถูกปฏิเสธวีซ่ามากนะคะ เขาก็อาจจะไม่ขอ แต่ว่าทางอีเดนเนี่ยเราแนะนำว่าอยากให้เลือกโรงเรียนที่ดี แล้วก็เพราะว่าการเลือกโรงเรียนที่ดีเนี่ย มันก็ทำให้เราได้วีซ่าผ่านง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนจะถามว่าทำไมเราขอดู statement นะคะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งเพราะว่าโรงเรียนที่เราสมัครส่วนใหญ่แล้วขอดู statement ถ้าเป็นโรงเรียนที่เป็น level 1เนี่ย ตอนสมัครเรียนเนี่ยก็จะมีพวกเอกสารการสมัครเรียนต่างๆ วุฒิการศึกษาวุฒิใบประกอบการ แล้วก็ include bank statement ด้วย ก็คือ bank guarantee ที่เขียนยอดเงินนะคะ เอาละ ต่อมากลับมาอันที่ 5 ก็คือเรื่องของเอกสาร อันที่ 4 ก็คือเรื่องของเอกสารการทำงานนะคะ อายุยิ่งน้อยยิ่งดี วุฒิการศึกษาไม่ควรเรียนห่างกันเกิน 5 ปี หมายถึงว่าไม่ควรเรียนจบแล้ว 5 ปี แล้วก็ไปทำงานมา 10 ปีอะไรแบบนี้ แล้วอยู่ดีเพิ่งมาเรียนมันมีเหตุผลต้องอธิบายกันเยอะ แต่ถ้าภายใน 5 ปีที่หลังจากที่เราจบมาแล้วเรามายื่นวีซ่าเนี่ย ตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราวีซ่าผ่านง่ายนะคะ Bank Statement ที่พี่ยาดาบอกไปแล้วนะคะ เริ่มต้นคือหมายถึงว่าถ้ามา 4 เดือนก็ประมาณ 400,000 6 เดือนประมาณที่ 600,000 ถ้า 1 ปีขึ้นไป 800,000 up นะคะ นี่คืออยู่ที่ค่าเงินปัจจุบันนี้นะ วันนี้เงินบาท 1 ออสเตรเลียนดอลลาร์อยู่ที่ 24 ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าถ้าเงินบาทเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ก็ จะต้องมีการขอ ยอดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็เช็คได้กับทางทีม Eden Student Service นะคะ เอาละ ต่อมาก็คือกลับมาที่เรื่องเอกสารการทำงาน ควรจะมีงานประจำทำอยู่ อย่างที่พี่บอกเสมอว่าทำไมกลับไปที่เรื่องว่าเราไม่ควรจะอยู่เฉยๆนานๆนะคะ ถ้าเราว่างงานเนี่ย มันจะดูเหมือนว่าเราจงใจมาประเทศออสเตรเลียเพื่อมาทำงาน ก็เราก็อยากมาทำงานมาอยากมาเรียนด้วย แต่ว่าถ้ามันจงใจที่จะมาทำงานเนี่ย เวลาเราขอวีซ่ามันก็จะดูยาก แต่ถ้าเราดูบอกกับ immigration ว่าเราจงใจที่จะมาเรียน การทำงานเนี่ยเป็นการแค่หาประสบการณ์นะคะ อันนี้มันจะทำให้เราได้วีซ่าง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นควรมีงานประจำหรือว่าถ้าเป็นนักเรียนก็ควรจะเรียนมาตลอดเลย แล้วพอเรียนจบก็มาเลยแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องการเรียนต่อเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวเราเอง อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ <laughs> อันสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ มาอีกแล้ว อะไร
I want TV.
ก็ให้ป๊าป๊าเปิดให้สิคะ
You turn on the TV.
ไปให้ป๊าป๊าเปิดให้ไป
No.
บอกป๊าป๊าเปิดให้หน่อยอันนี้ไปให้ป๊าป๊าบอกป๊าป๊าเปิดให้เบนนี้หน่อยครับ
<laughs>
ไปหาป๊าป๊านะป๊าป๊าอยู่ไหน สงสัยป๊าป๊าหนีไปดูพระจันทร์ค่ะพ่อเขาน่าจะหนีไปดูพระจันทร์เพราะวันนี้พระจันทร์เต็มดวงสวยมากน่าจะเดินออกไปถ่ายรูปข้างนอกนะคะ โอเค กลับมาอันสุดท้ายของเราขอโทษน้องๆทุกคนจะเจอหน้าเจ้าเบนบ่อยๆ ก็จะป้วนเปี้ยนค่ะที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเด็กเข้าโรงเรียนตอนอายุ5ขวบ เพราะฉะนั้น ช่วงเล็กๆเขาก็จะอยู่กับพ่อแม่ไปเลี้ยงไปโรงเรียนเลี้ยงเด็กบ้างเล็กๆอะค่ะเหมือนเป็นเหมือนศูนย์เด็กเล็กอะค่ะแต่ไม่ได้เป็นโรงเรียนเพราะที่นี่เขาไม่ได้เน้นเรียนกันมากมายเขาก็จะปล่อยให้เด็กเล่นกัน ก็จะป้วนเปี้ยนแบบนี้นะคะ เอาละ ข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุด ถ้าใครๆที่ยื่นวีซ่าออสเตรเลียเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะมีคำถามมีเอกสารตัวหนึ่งที่เขา request ให้นักเรียนเขียนขึ้นมานะคะ ก็คือเรื่องของ ทำไมไม่ไปอยู่กับป๊าป๊าล่ะคะ อ่ะไปอยู่กับป๊าป๊า วีดลั่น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 ไปหาป๊าป๊าโอเค เป้าหมายในการเรียนค่อนข้างจะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ก็คือ statement of purpose บางคนจะได้ยินคำว่า statement of purpose เป้าหมายในการเรียนหรือว่าGTE GTE คืออะไร GTE คือจดหมายที่เขียนแสดงว่าทำไมเราถึงอยากไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยอย่างที่น้องๆหลายๆคนเห็นพี่ดาโพสต์เรื่องของทุน 2 ปีนะคะ เขาให้เราเขียนว่าทำไมเราถึงอยากมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย นี่คือจุดสำคัญเลยที่เขาเอาโพสต์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่า เฮ้ย ถ้า you อยากมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ย เป้าหมายของคุณคืออะไรเป้าหมายของคุณคืออะไรทำไมคุณถึงเลือกมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ ทำไมถึง เลือกโรงเรียนนี้ ทำไมถึง ป๊าป๊าค่ะมันมี still on the line นะคะ เย้ sorry ค่ะ ขอโทษทุกคน เป้าหมายที่ใช้ในการเรียน ว่า ทำไมถึงเลือกโรงเรียนนี้ ทำไมถึง เลือกประเทศออสเตรเลีย แล้วคอร์สที่เรามาเรียนเนี่ยมันช่วยอะไรเรานะคะ ทางทีมอีเดนเนี่ยปกติแล้วเราจะมีสัมภาษณ์ แล้วก็มีให้น้องเขียนเป็นใบสมัคร ถ้าทุกคนเห็นในหน้าใบสมัครของอีเดนจะมีใบสมัครให้กรอกว่าจุดประสงค์ในการเรียนคืออะไรทำไมถึงอยากมาเรียน เราเข้าใจแหละค่ะเด็กๆ หลายๆคนที่แบบเพิ่งเรียนจบอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองทำไมถึงอยากเรียน ที่ประเทศออสเตรเลียหรือว่าก็อยากมาเรียนภาษา แต่มันต้องใส่ passion <laughs> ทุกคนรู้จักคำว่า passion เนาะ passion เข้าไปว่าทำไมถึงต้องเป็นออสเตรเลียล่ะ you จะเรียนอยู่ที่เมืองไทยก็ได้นี่ ภาษาอังกฤษออนไลน์ใครๆเขาก็เรียนต่อได้แล้ว นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมี passion ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าทำไมเราถึงอยากมาเรียน แล้วทำไมมันต้องเป็นออสเตรเลียด้วยล่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นน้องๆส่งให้ทางอีเดนบ้าง เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันในการเตรียมจดหมายฉบับนี้นะคะ ว่าเอ้ย เป้าหมายของเราคืออะไร เราทำไมถึงอยากมาเรียนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ แน่นอนแหละว่าคอร์สเรียนตัวนี้มันช่วยเรายังไง อย่างยกตัวอย่างพจน์กวิน พจน์กวินนี่เขาเป็นแฟนประจำเห็นเขามาโพสต์ในไลฟ์บ่อย เขาก็แอบมาหลังไมค์คุยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งขออนุญาตนะพจน์กวิน ก็คือสมมติว่าน้องเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโสตทัศนศึกษาคืองานเกี่ยวกับห้องแลบในโรงเรียนใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องดีลกับชาวต่างชาติ เขาต้องใช้เครื่องมือที่เป็น มีเขาเรียกอะไรนะ คู่มือเนาะ คู่มือภาษาไทยอะค่ะ คู่มือภาษาอังกฤษก็มีเป็นแมนนวลเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นที่ต้องมาเรียนภาษาอังกฤษเพื่อที่ เอาไปใช้ได้จริง เอาไปช่วยติดต่อในโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย อันนี้มันเป็นจุดประสงค์ที่ดีนะคะ ที่เราต้องมาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติม แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเรียนที่เมืองไทยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้พัฒนาเลย เราต้องการสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันจะช่วยให้เราพัฒนาได้ดีขึ้น อะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ พอดีหันไปเจอชื่อพลกวินพอดีเลยนะคะ ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นตัวช่วยอย่างบางคนเนี่ยทำงานพยาบาลแล้วอยากมาเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือภาษาอังกฤษก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็น global connection หมดแล้ว คือ worldwide ใช้วัคซีนซึ่งต่างประเทศมีหมอจากต่างประเทศบินมา การใช้ภาษาอังกฤษมันค่อนข้างเป็นพื้นฐานที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละที่เราอยากจะเอามาใช้ให้กับน้องๆว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากมาเรียนต่อที่ออสเตรเลียเนี่ย แล้วเราอ่ะ พี่พยายามดูคอมเมนต์ว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้าง ถ้าเราอยาก มาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย จุดประสงค์หลักๆ อันนี้คือ key เลยนะคะสำหรับน้องๆหลายๆคนที่ไม่รู้ว่า ถ้าอยากมาเรียนต่อเนี่ยจะทำอะไร บ้าง คือมีน้องบางคน อันนี้แอบเล่าเคสให้ฟัง มีน้องบางคนคือที่บ้านพร้อมอยากให้มาเรียนต่อประเทศออสเตรเลีย ก็ที่บ้านก็สปอนเซอร์จ่ายตังค์ทุกอย่างพร้อมมาเลย อิมโทรไปสัมภาษณ์immigration โทรไปสัมภาษณ์ได้นะคะ โทรไปสัมภาษณ์น้องครับสวัสดีครับคุณเดอเดอคุณเดอเดอต้องการมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียโรงเรียนอะไรคะ น้องตอบชื่อโรงเรียนไม่ได้ แล้วทำไมถึงอยากมาเรียน อ๋อ ก็ผมอยากไปเรียนภาษาอังกฤษ immigration ไม่ให้ผ่านนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะแชร์กับน้องๆนะคะ เพราะฉะนั้นการมาเรียนต่อประเทศออสเตรเลีย มันไม่ใช่แค่อยากจะมาซื้อตั๋วแล้วบินมาได้เลยจ่ายค่าเรียน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีการเตรียมตัวนะคะ หลายๆคนส่งคำถามมาแล้วทางไลน์นะคะ เราจะพยายามติดต่อกลับไปได้นะ เอาละ โอเค วันนี้จะแชร์สั้นๆประมาณนี้ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดเห็นน้องๆทุกคนอยู่บ้านก็เลยอยากเอาประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ checklist ว่าเฮ้ยถ้าเราอยากมาเรียนต่อเราควรจะเตรียมตัวยังไงได้นะคะ เอาล่ะสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยอยากคุยกับพี่ดา อาทิตย์หน้านะคะ เราจะเริ่มทำเป็น booking ออนไลน์ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ สามารถโทรมาแล้วก็นัดเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้แล้วเข้าไป book เวลานะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องคุยกับพี่ดานะ consultant ของ Eden ก็เก่งทุกคนนะ แล้วก็ อย่างพี่ส้มอย่างพี่แพทนะคะ หรือว่าพี่อ้อมนะคะ ก็อยู่กับเรามายาวนานแล้วทุกคนก็ 99% วีซ่าเราก็ผ่านตลอดนะคะ ของ Eden เราก็รู้สึกว่า เราค่อนข้างเตรียมเอกสารเยอะ เราใส่ใจกับเอกสาร เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้วีซ่าเนาะ ก็เราก็พยายามรักษา standard ของเรา เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องคุยกับพี่ดาคนเดียว คุยกับน้องๆในทีมได้ทุกคนนะคะ พี่ส้มเขาเนี่ย พี่ส้มเนี่ยเป็นมือทองเลยนะ หลายๆคนที่คุยกับพี่ส้มอยู่ที่เมืองไทยนะคะ วีซ่าของพี่ส้มเนี่ย 50-60 เคสต่อปีนะ <laughs> ที่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุยได้นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ย้อนหลังมา พี่อ้อมก็ช่วยดูแลพี่ที่ซิดนีย์มายาวนานนะคะ พี่มีพี่แพทมีน้องแพรที่เข้ามาช่วยในทีมนะคะ เพราะฉะนั้น เรามีทีมที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในช่วยในการดูแลเรื่องของวีซ่าออสเตรเลียโดยเฉพาะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนเนี่ย ถ้าอยากคุยกับ consultant โทรหาได้เลย แล้วก็ บางทีประเด็นที่ ชัดเจนเรียนโรงเรียนไหนอยากเรียนคอร์สอะไร แล้วก็ประสบการณ์อะไร แล้วก็โอเค ก่อนจะจากกันวันนี้สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของวันศุกร์นี้นะคะ พี่อาดาเนี่ยบินจากบริสเบนเพื่อไปเจอพี่จอนที่ซิดนีย์ พี่จอนขับรถจากวูลงกองเพื่อมาหาพี่อาดาที่ซิดนีย์นะคะ ที่ออฟฟิศอีเดน เพื่อที่จะตอบคำถามเหล่านี้กับน้องๆนะคะ เพื่อชัดเจนแล้วก็ไม่อยากให้หลงประเด็น แล้วอยากให้ทุกคนได้เตรียมตัว ที่อยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียและหลายๆคนที่อยากต่อยอดจะได้มีเวลา เตรียมตัวแล้วก็เตรียมคำถามมาเลยค่ะว่าเฮ้ยคำถามแบบนี้แบบนี้ตอบแบบนี้จะไปเมืองนี้ทำยังไงนะคะ พี่อาราย้ำเสมอว่า Eden Student Service เป็น Education Consultant เราแนะนำเรื่องคอร์สเรียนได้ แต่เรื่องของ Migration เราอยากแนะนำน้องๆว่า แนะนำให้นัดคุยกับ Migration เพื่อ plan อนาคตของตัวเองดีกว่า มันมี Migration หลากหลายค่ะ แต่พี่จอเนี่ยเขาอยู่ในวงการที่ ซิดนีย์มานาน แล้วเขาก็ดูแลนักเรียนหลายๆคนประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าแต่งงาน วีซ่า skill ต่างๆนะคะ ให้กับทีมอีเดนนี่ก็มีน้องๆหลายๆคนที่ตอนนี้ได้เป็นพลเมืองถาวรแล้วค่ะ แล้วก็ส่งไปให้ไว้อีกหลากหลายคนก็รอลุ้นน้องๆทุกคนให้ถึงฝั่งฝันนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีคำถาม ใส่มาได้ใต้โพสต์ที่พี่โพสต์เรื่องของว่านัดเจอกับพี่จอนนะคะ เดี๋ยวพี่ list คำถามหรือว่าส่งมาได้ทางไลน์แล้วเดี๋ยวพี่ list คำถามถามพี่จอนวันศุกร์นี้ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะ แล้วก็เช็คใน checklist ของตัวเองว่า เอ้ย ใน checklist เราเนี่ย โอเคไหมที่เราอยากจะมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย เรามีความตั้งใจขนาดไหน เรายังไงเราคุยกันได้นะคะ เอาละ วันนี้ ลาไปก่อนครับ เอ้ยพจน์คุวินคุยกับพี่แล้วไงแล้วถ้าทาง Askyada ค่ะ ส่วนใหญ่พี่จะเป็นคนตอบคำถามเองนะคะใน Askyada โอเค คำถามต่างๆนะ เดี๋ยวขอดูแวบๆนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนก็ทักมาได้ที่ LINE แอดนะจ๊ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราบุ๊กเวลาคุยกันได้ค่ะ โอเค สวัสดีทุกคนวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข อย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนจะได้จิตใจสบายนะจ๊ะ แล้วก็ช่วงระหว่างว่างระหว่างรอเปิดประเทศนะคะ ตอนนี้วีซ่าเริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะสำหรับคนที่ยื่นวีซ่าไปแล้ว ก็ ฝึกภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ is the key English is the key นะคะ ใครได้ภาษาอังกฤษงานก็จะดีมากเลยนะคะ โอเค งั้น ใครอยากมาทำงานอยากมาเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย ฝึกภาษาอังกฤษ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สอบถามได้ที่ LINE @edenstudentservice ค่ะ บ๊ายบาย